มื้อเย็นเป็นตัวตัดสินสำคัญของอายุขัย คุณเคยคิดว่ามื้อเย็นเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่เราเพิ่งจะเข้าใจและสำคัญมากกว่าที่คิด มี 3 พฤติกรรมการกินมื้อเย็นที่สามารถย่นอายุขัยของคุณได้แต่หลายคนก็ยังคงทำทุกวันอย่างไม่รู้ตัว มาดูว่ามันเป็นอย่างไรกันเถอะ การกินมื้อเย็นอย่างสมดุลเป็นสิ่งที่ดีสุดในการควบคุมสุขภาพ และอายุขัยของคุณการดูแลร่างกายให้ดีทั้งในเรื่องเวลาและคุณภาพอาหารจะช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีป้องกันโรคหัวใจ หลอดเลือดและควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณกินมื้อเย็นแบบไม่ตั้งเวลาข้ามมื้อหรือกินเร็วเกินไปก็เป็นสัญญาณเตือนของโรคเรื้อรังที่อาจตามมามีการศึกษาที่มีผู้เข้าร่วมมากมายกว่า 71,000 คนอายุ 40-79 ปีที่พบว่าคนที่กินมื้อเย็นไม่เป็นเวลามีอัตราการเสียชีวิตจากหลอดเลือดสมองสูงกว่าคนที่กินก่อนเวลา 20 นาฬิกาถึง 44% การกินดึกทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นในการจัดการน้ำตาลกลูโคสทำให้การสลายไขมันช้าลง และสะสมไขมันเป็นภาวะอ้วนยิ่งไปกว่านั้น การกินมื้อเย็นโปรตีน ผักเพียงอย่างเดียวถึงแม้ว่าคุณจะเลือกกินมื้อกลางวันให้คาร์โบต่ำแล้ว ก็อาจทำให้สมองขาดพลังงานร่างกายขาดเส้นใยและกระทบต่อการนอนหลับ แม้ว่าการข้ามมื้อเย็นจะดูเหมือนลดแคลอรี่แต่มันก็เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของคุณมีความโหมดยากมากขึ้นในวันถัดไปทำให้คุณอาจกินมากขึ้นดื้ออินซูลินและเสี่ยงเป็นเบาหวาน เพื่อมีสุขภาพที่ดีและอายุขัยยืนยาวควรเริ่มต้นจากการดูแลมื้อเย็นให้ดีกินอย่างชาญฉลาดและตั้งเวลาที่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่คิด คุณเคยคิดว่ามื้อเย็นเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่เราเพิ่งจะเข้าใจและสำคัญมากกว่าที่คิด มาดูว่ามันเป็นอย่างไรกันเถอะ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณอาจจะพลาดไปหากคุณเลือกกินมื้อเย็นแบบไม่เหมาะสมคุณอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหลายอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณควรดูแลและปรับปรุงให้ดีขึ้น คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่ มาถามตัวเองกันเถอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่คิด